เอาโพด้ยไหมตั้งเลยแล้วกันมาครับวัดกันแล้วนะตายแล้วอยู่กึ่งกลางเราต้องถอยครับเราต้องถอย New construction options. New rally point established. Unit firepower upgraded. Building. Primary buildings selected. New rally point established. Building. I have. Construction complete. Unit armor upgraded. Our base is under attack. Unit lost. Training. Unit promoted. โอ้โหนิวเคียไอระเบิดเวนี่กแล้วไอฮกล่องใกลบ้านเลยโอ้ระเบิดเล็กไปครับไป Or minor under attack. Construction complete. Okay, okay, okay. New construction options. Building. New rally points established. Building. Unit armor upgraded. Unit ready. Unit ready. Unit lost. Our base is under attack. Building. Unit promoted. ผมถาแม่ยูริถ่านแม่ยูรินี่แหละโอกาสของผมโอเคโอเค,อเคปะเนี่ย ไปครับเราต้องเสริมแนวป้องกันทางด้านขวามือก่อนนะผมโดนดูเชียร์ปะเนี่ยโอเคขอบคุณครับโอเค thank you โดนกระทืบทำไมฝั่งซ้ายบนนี่ประชากรมันเอะอจกระจังอะ s strustru options ประชากรมันเออัดเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยสายบนเนี่ยใดๆก็แล้วแต่ทำไมทุกคนมันมาไล่จีบบ้านผมอย่งเดียวเลยเนี่ย ใช่ <wh> t รับโอเคโอเคโอเคโอ้โหขอบคุณสีชมพูครับนี่เราเราเป็นเพื่อนกันแล้วหรือเปล่า rantان campaigning <carro> อโอ้โหระเบิดกันมันตอนนี้คือแบ่งเป็นโก๊งเป็นพวกเลยนะครับเนี่ยชุมชนซ้ายบนนี่คือเราจะอบอุ่นกันหน่อยครับไปที่ลูกแม่น้ำโขงไงไครับเอาไม่ไหวเฉยผมน้องไหวนะโอเคได้ยศับผม เอ้านิวเคลียร์นี่เก็บไปก่อนครับเก็บไปก่อนใช่ครับโอ้นิวเคลียร์โอ้โอผมวางบ้านไม่ได้ผมวางบ้านไม่ได้ฮะ ต้องถอยครับต้องถอยโอ้โหฟิวโอ้โหเดี๋ยวด้วยเนาะสีชมูเราเราเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ใช่เหรอทำไมคุณทำางนี้กับผมอะเอาไปเลยนิวเคลียร์หนึ่งดอกผมคิดว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะเนี่ย เราไม่ได้อยู่สถานะอย่างนั้นหรอครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมีสีม่วงขวางกั้นระหว่างเราสองคนอยู่ไปครับโดนลงโทษแต่ทั้คนนี่คือแบบโดนลงโทษกันแบบเย็บๆเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปืนใหญ่อาร์เซนอลใครเนี่ยเ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันมันควรจะเป็นฐานแม่ผมไม่ใช่เหรอเรียบร้อยครับฐานแม่ผมโดนใครไม่รู้เอาไปแล้วสีสี้ซมีปรสิตอยู่ในบ้านโอ้ยโอ้ยโอ้โห ไปครับเกมนี้ผมมึนหัวไปหมดละก่อนอื่นเลยผมต้องทำตัวเป็นเด็กดีนครับรถเลเซอร์ออตอนนี้สีที่น่ากลัวสุดผมคิดว่าเป็นสีส้มนี่แหละแล้วถ้าเราได้นิวเคลียร์เราต้องระเบิดสีส้มนะครับได้เวลาจัดการศัตรูคู่แครนนะผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้สีส้มน่าจะโดนเอ้ยสีส้มไม่สีส้มไม่โดนได้ไงเนี่ยเฮ้ อโซนีอันตรายมากเลยนะเนี่ยถ้าปืนใหญ่ไม่ได้ออนไลน์เมื่อไหร่คือแบบอันตรายมากๆครับโอเครถแล่ของผ่านรถแล่ไปครับผมว่าเราจะเล่นเวฟโอกัน เฮ,โฮ,โฮ้ยเดี๋ยวจะต้องไซคิ๊กเลยดิไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกโอเคครับโอเคได้ตังค์มาละม,มาครับ this is fire ผมต้องเตรียมไปจีใส่อัอเนี้ย สวยครับสวยต้องต้องเตรียมตัวจีใส่อันนี้นะจีสีส้มครับโอ้ยไม่ลงบ้านผมสีรายได้เนี่ยสีส้มได้เหรอเป่งกล้ามาผมเปลกสักหนึ่งกี ผมจัดการสตูผู้แขนผมก่อนเลยแล้วกันไปครับไอ้ล่องหนแล้วจะมาบ้านผมเนี่ยเฮ้ผมดูดตังค์เขาดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะมัน โอ้ยโอ้โหสีส้มอันตรายเกินไปอ่ะไปครับศัตรูคู่แข่งเราต้องถูกกำจัดเ ไม่มีตังค์เลยฮะอดอยากปากแห้งมากครับรอบนี้ไปครับผมสีชมพูสูคูแค่แข่งเราแต่ต้นเกมต้องถูกกำจัดครับผมขออนุญาตสะกดกินหน่อยได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยมีป้อมลองหนมีป้อมลองหนโอ้โหมีป้อมลองหเนเฉยให้ตายเออ โอ้โหผมรว้แต่กินหมูเขามีของล่องหนอยู่ไม่ตายเหรอครับโอ้ยสตูแค้นผมก็เป็นคนจบตายแล้วตอนนี้คือสีส้มแบบเรื่องอำนาจเกินไปครับผมถ้าพวกเราไม่ร่วมมือร่วมใจกันเราจะแพ้กันนะเนี่ยขอได้นิวเคียหน่อยได้นิวเคียหน่อยขอได้นิวเคียหน่อยอได้หไดหม เราต้องคือความหวังเดียวที่จะชนะสีส้มได้คือต้องยัดนิวเคลียร์สัก2ลูกครับชนะได้โอ้โหทหารผมไม่มีทางได้กลับบ้านไปดูใครเลยนะโอเคเดี๋ยวผมปล่อยบอดตรงนี้ก่อนครับ เ,เรียบร้อยครับเซตบอร์ดเรียบร้อยแต่คือแบบเราจะบุกสีส้มยังไงอ่ะถ้าเราไม่ได้นูเคียผมคิดไม่ออกจริงนะเราไปเสนอขายประกันสีสีฟา้าดูไหมครับแต่ตอนเนี้คือเขากำลังประทะกันอยู่ไงญญมันเป็นเวลาที่ดีครับที่เราจะไปขายประกันใส่สีฟา้านะอนาโอ้ยคนขายประกันผมโดนเฉยเลย อ้ยพี่จริงทำไมเล่าสวยครับสวยครับ,รบโหสีส้มส,ส่งยูนิตมาเชียร์ผมครับเลยโอเคครับสีน้ำเงินจบไปละ นี่เนี่ยจ้าเอ๋มีของซ่อนอยู่จ้าเล่นยังไงดีเกมนี้มันเป็นทีมิงด้อมแต่ผมเป็นอาณาจักรที่กระจอกที่สุดแลวตอนนี้ที่จริงผมว่าผมควรจะร่วมมือกับสีฟ้าในการกับจัดสีส้มก่อนนะแต่ว่าถ้าผมร่วมมือกสีฟ้าผมก็แต่เปลายต่อไปแน่ๆเลยทำไงดีครับเนี่ย ใจหนึ่งก็อยากร่วมมืออีกใจนึงก็แบบร่วมมือก็แตกแน่แน่โอ้ดีนั่นแหละนั่นแหละผมต้องการตังเยอะเยอะเฮ้ยไซไซเรดดีขอบคุณที่ได้นิวเคียร์โอเคครับ แต่ตอนนี้สีส้มแหลกในเรื่องของการป้องกันบนฟ้าฟ้านะผมว่าผมต้องมีมัตเตอร์มายอ่ะถ้าผมไม่มีมัตเตอร์มายคือผมเสร็จสีฟ้าจริงๆเนี่ยครับโอเคเดี๋ยวผมใส่ใหม่สาม ไปครับอันนี้คือมัสเตอร์มายขนาดย่อมนะไปถึงประเทศคันนี้ผมโอ้โหผมไม่ได้เวลาบุกสีส้มแล้วครับอย่างนี้นะตอนนี้กองทัพสีฟ้าโดนถล่มไปเยอะเหมือนกันครับ เรียบร้อยครับติส้มนี่คือเขาอันตารายก็จริงครับแต่ว่าถ้าเขาไม่มีพวกของเอาไว้ป้องกันเอาเ้ากำลังทั้หมดในชีวิตผมแตกพ่ายโอ้โหกำลังจะบอกเลยว่าเราจะขยับนิดปไปนิดไปนิดแล้วก็ทำลายเขาได้แบบอีซี่หมดกัน หมดกันครับหมดกันแผนที่วางไว้กับมือโอเคโอเค <c oughs> หมดกันแผนที่วางไว้กับมือร <c oughs> ะเบิดแบบต่อเนื่อง <c oughs> อ แต่ก็ยังดีมีเบทเทลับกับฐานรถเหลืออยู่ครับมองมองโลกในแง่ดีครับยังดีที่ยังเหลืออยู่นะโอเคโอเค,อเคไปครับ สีส้มผมว่า <Unit ready. S 1> เราสู้ได้ครับสิ่งที่เราต้องสู้คือสีฟ้าก่อน <Unit lost. S 1> นี่แหละไปครับ <Unit lost. S 1> คือทีมเราอะ่ะมันเคาน์เตอร์สีฟ้าอยู่แล้วครับแล้วก็สีส้มเนี่ยถ้าเราตัดไฟเขาได้เขาก็แพ้เราอะ่ะผมเลยคิดว่าเราควรจะบุกสีฟ้าก่อนนะ

โอเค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 ,อเคสีฟ้าดับเครื่องชนเสียเราแล้วนะถือเป็นเรื่องที่ดีครับผมสีส้มเดี๋ยวเราค่อยจัดการครับจัดการสีฟ้าก่อนนะอันตรายครับอันตารายจริงๆ อุ้ยวิวิววิวตรงนี้ป้อมยังอยู่เหรอโอ้โหต้องจัดก,การป้อมตรงน,นี้ก่อนโอเคครับอืมอโอ้โหโดนขออนุอญาตเออสวยสวยครับสวยอย่างนี้สวย โอเคโอเคโอเคไปครับขอบคุณครับที่กดซับกันนะโอ้ โอเคครับสีส้มนี่แบบไม่ใช่อันตรายนะอันตรายจริงก็นี่แหละครับถ้าผมกำ,กำจัดกองทัพฝักตร,ตรงนี้เขาได้เราก็แบบได้ใช้แล้วนะไหนๆก็ตัดสีส้มหน่อยครับไม่ให้แบบเป็นแบบกลับมาแว้งกัดเราได้นะครับไม่งั้นนี่คือแบบอันตรายเลยนะ โอเคครับผมเข้าด้านหลังพอไปตรวจสอบดิตรงแถวนี้มีอะไรไหมไปครับโอเคมีฐานรถถังอยู่ตรงนี้นะโอ้ยสกดจิตมาสกัดจิตมา ไปครับไปเก็บกล่องเก็บกล่องโอเคโอันตรายครับอันตรายเจอใครนะโอ้โหสีส้มกำลังจะกลับตัวกลับใจได้นะครับ เจอสกดจีดเฉยมาครับเรียบร้อยอย่างนี้น่าจะจีจีสล mm ับสีฟ้าแล้วครับโอ้ยโอ้ยจีจีผมด้วย โอเคเอ้ยฐานไฟเขามีฐานไฟซ่อนอยู่เหรอโอ้โหอุ้ยอุ๊ยผมได้ผมได้ฐานแม่ผมได้ฐานแม่โอเคโอเคโอเคยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ โอ้โหตอนนี้สีส้มต้องรีบม,มาทำลายผมนะและ้วนี่รถคันนี้ผมติดอะไรเนะี่ยเรียบร้อยครับฐานไฟสีฟ้าอยู่ไหนเนะี่ยโอ้ยมีคนกลนังจะมา Unit โอเคครับเ <Building. S 2> อาพื้นที่เปิดโล่งอย่างนี้สีเหลืองก็เข้าดี <Construction complete. S 1> ไปครับผมก็เข้าสีส้มเหมือนกันเรียบร้อยครับโด <New construction. S 1> นจ่อหน้าบ้านนะ Unit เรียบร้อยครับผมเข้ามาถามโถมเซ็ทโมอย่างนี้ผมชอบเลยโอเคครับโอเคครับ GG ครับผมโอ้โหอย่างตึง